ต่างสายนี่ ชกกันทีไรนี่โอ้โหแฟนๆชอบครับสนุกดุเดือดตื่นเต้นเร้าใจครับเรียกว่าศักดิ์ศรีค้ำคอนะครับพี่อาลี
ครับแล้วก็มีอีกรายการหนึ่งนะครับศึก muaythai วิถีถิ่นใต้นะครับในวันที่ 13 มีนาคมนี้นะครับที่เวทีมวยชั่วคราวมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับวิทยาเขตปัตตานีนะครับก็มาดูกันนะครับคู่เอกนี่รังขาววสังประภัยพบกับซุปเปอร์บอลทีเด็ด99ในพิกัด135 ปอนด์แล้วก็มีดีเซลเล็ก กับโล่เงินนะครับแก้วกังวานพิววายโยกับมงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่แล้วก็รักเอราวัณพบเพชรจงรักวอสังประภัยนะครับวันที่ 13 มีนาคมนี้ครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีครับ
โอ้โหนี่ครับมานัดบิ๊กเลยครับโอ้โหแฟนๆต้อง มาติดตามเลยครับ มาดูกันต่อครับยกที่2ของมวยคู่เอกประจำสัปดาห์นี้ครับมวยมันวันศุกร์นัดซุปเปอร์ไฟท์โอ้โห ย้ำอีกทีนะครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ ที่สนามมวยนานาชาติรังสิตแห่งนี้แหละครับ True for You ช่อง 24 ถ่ายทอดสดเช่นเคยนะครับ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปศึกยอดมวยโลก WBC เอเชียครับ ก็มีทั้งการอุ่นเครื่องของแชมเปี้ยนโลกคนล่าสุดของเมืองไทยปัญญาประดับศรีครับ รวมด้วยการป้องกันแชมป์ของ WBC เอเชียในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ครับของก้องฟ้า CPF เปิดศึกสายเลือดนะครับกับอดีตแชมป์ WBC เอเชียเช่นเดียวกันก็คือสามารถเล็ก GNG Boxing Gym พร้อมด้วยการอุ่นเครื่องครับของนักชกเงินล้านอีกหนึ่งคนก็คือเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่โอ้โหเรียกว่าบิ๊กจริงๆครับมวยสากลพรุ่งนี้ศึกยอดมวยโลก WBC เอเชียครับถ่ายทอดสด True for You ช่อง 24 6 โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
เรียกว่าสนุกเร้าใจแน่นะครับนี่คือการสร้างสรรค์มวยสากลในทีมงานของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่น
ครับ ครับ
เรียกว่าคุณภาพนะครับโดยเฉพาะปัญญาประดับศรีนี่ก็โอ้โห คว้าแชมป์มาครองนะครับไฟต์สุดท้ายนี่ก็ทำได้สวยเหลือเกินชนะวันเฮง
ครับ
ครับผม
โอ้โหนี่ครับเดี๋ยวต้องติดตาม แล้วก็นี่ครับแต่เป็นนิมิตใหม่เป็นโอกาสที่ดีครับที่ทาง True for You นะครับจัดมวยสากลระดับโลกให้แฟนๆได้รับชมกัน ติดตามเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ เครื่องชักจะติดแล้วครับพลอยวิทยาโอ้แต่ว่าเพชรดำครับมีซ้ายคูสกัดไว้ตลอดเลยครับเอ้า ซ้ายสโลไลฟ์
เรียกว่าถ้าเดินช้าเนี่ยจะเข้าทางของเพชรดำเลยนะครับพอซ้ายนี่โอ้โหดักสาดแต่ละดอกรุนแรงมาแล้วครับตอนนี้วงในอาชีพของพลอยวิทยานะครับพยายามจะปล้ำในนะครับแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดครับ
นี่ครับ
ต้องเดินให้เร็วเดินชนให้เร็วนะครับมาแล้วครับทางด้านของ เอาแล้วครับเดี๋ยวมาพบกันในยกที่3ครับ
จังหวัดขอนแก่น เรียนเชิญนะครับพรรคพวก เพื่อนสนิทของคุณจินนี่โอ้โหเยอะแยะมากมายครับอยู่ใกล้ๆขอนแก่นทางภาคอีสานนี่เรียนเชิญครับ JJ by Memory Bar and Restaurant ครับ ถนนเฉลิมพระเกียรติตัดกับถนนอมาตย์ครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นขอบคุณครับ
ยกที่3นะครับคู่เอกของรายการวันนี้ครับต่างศึกต่างสายโอ้โหมีเสน่ห์อีกแล้วครับนอกกับในครับแต่ตอนนี้อยู่ข้างในครับอยู่ข้างในครับอาชีพของพลอยวิทยาครับ
ตอนนี้ต้องพยายามเบียดนะครับทางด้านของพลอยวิทยาเอาเลยครับมีแข้งขวานำไปก่อนนะครับดูว่านี่โอ้โหแต่ซ้ายนี่ แม่นเหลือเกินนะครับทางด้านของ เพชรดำ ออกเข้าไปนี่เนื้อเนื้อเน้นๆพลอยวิทยาไม่สนนะครับโต้คืนด้วยแข้งขวาสวยงามเหมือนกันครับเบียดเข้าไปแล้วนะครับดูว่ารูปร่างจะได้เปรียบนี่แหละครับเพชรดำต้องพยายามสาดแข้งซ้ายแล้วก็ต่อยหมัดสกัดเอาไว้นะครับดูกันวงในตีได้หรือไม่ได้ครับ
ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่าเสียบเลยครับเพชรดำก็มีเสียบเครือนี่ครับจังหวะขาลอยครับอาศัยเหลี่ยมเข้ามาช่วยครับเพชรดำ
นี่ครับมาพลอยวิทยาชักจะถึงตัวแล้วถึงตัวแล้วมาเกาะได้เกาะได้เด้งเด้งเด้ง มาเพชรดำยังตั้งขาสู้ไว้อยู่ เสียบเข้าไปโอ้โหคนละเข่าครับคนละเข่า
วันนี้ดูว่ามีหลักเหลี่ยมมาช่วยด้วยนะครับวงในของเพชรดำทางด้านของพลอยวิทยานี่พยายามจะ ปล้ำในตีเข่าแต่ว่าเพชรดำนี่มีบิดเหลี่ยมมีแทงสวยๆดูนะครับนี่เพิ่งยก3นะครับถ้าบิดไม่ไปเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องเลยนะครับเพราะว่าพลอยวิทยานี่ดูว่ารูปร่างได้เปรียบด้วยครับ
โอ้ยโอ้โห มีสะบัดศอกเพชรดำโอ้แต่พลอยวิทยาที่โดนเข้าไปนี่โอ้โหบ่อยั่นเลยครับเอ้าวงในวงในวงในโอ้โหกรรมการแยกก่อนครับ
พอเริ่มปล้ำได้นี่ก็เสียงเชียร์เสียงเฮฮานี่เริ่มมาเลยนะครับทางด้านของพลอยวิทยาเอาละครับวงในเริ่มจะตีได้แล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของพลอยวิทยาโอ้โห มาแล้วครับ
เอาละครับเดินเข้าหาต่อครับแต่ว่ามีศอกดักเอาไว้ครับช่องทางทำมาหากินของพลอยวิทยาอยู่ที่วงในครับแม่แต่ว่าพอจังหวะขาลอยเนี่ยเพชรดำแกมีเหลี่ยมครับตรงนี้ต้องระวังครับเอาเดินเข้าไปครับพลอยวิทยา ต่อยมาซ้ายดักเอาไว้ก่อนครับ แข้งซ้ายนำไปพลอยวิทยาหมายวงในครับพอจับได้ครับพอจับได้แต่ว่ายังตีไม่ได้ครับยังไม่ถนัดครับ ดูครับแกขวางเอาไว้ตั้งกำแพงชันเข่าเอาไว้เลยครับเพชรดำ
เรียกว่ามีเหลี่ยมนะครับมีเหลี่ยมคอยไล่แขนเอาไว้วงนอกนี้ดักถีบจะสกัดไว้นะครับมาแล้วครับตอนนี้เริ่มจะปล้ำในได้ตีได้ไม่ได้โอ้เพชรดำก็มีโต้ตลอดนะครับไม่ยอมเสียเปรียบเอาเลยครับอีก2
จริงนี่ช้าเชื่องช้าครับแต่บนเวทีแข้งซ้ายเร็วมากๆครับเดินเข้าหาครับพลอยวิทยาครับต้องหายใจลดต้นคอให้มากยิ่งขึ้นครับแทงเข่าขวา เพชรดำพยายามเอาตัวรอดจากวงในครับเพราะว่าอยากจะเก็บกินวงนอก
โอ้โหวงในนี่มีไล่แขนมียกเข่ากันไว้ทำได้ดีนะครับถึงตอนนี้นะครับแต่ว่าพลอยวิทยาไม่สนนี่แหละครับห่มไปทั้งตัวปั๊มในเอาแล้ว พยายามจะตีโต้เหมือนกันครับ
โอ้โหนี่ครับมา พลอยวิทยาเปิดเกมลุยบุก มาแต่ว่า กรรมการแยกก่อนครับตีกันไม่ถนัดอยู่ข้างเชือกแกะออกมา
เดินครับพลอยวิทยาเดินเท่านั้นครับ เดินแล้วทำได้ไม่ได้เอาแข้งขวานำไปก่อน แข้งขวานำจับได้วงในครับ วงในจับได้ตีได้หรือยังครับ เพชรดำก็ไม่ให้ตีง่ายๆครับชิงแทงเข่าขวาก่อนด้วยซ้ำครับเอาแทงเข่าซ้ายยัดเข้าไปครับ
นี่แหละครับมีลูกขวางดีนะครับทางด้านของเพชรดำวันนี้นี่งัดออกมาใช้ได้ผลเลยครับขวางแล้วก็ตั้งกำแพงหน้าเอาไว้เอาละครับตอนนี้ถึงตอนนี้นะครับถือว่าจะเป็นงานหนักของทางด้านพลอยวิทยาแล้วครับพยายามเดินก็จริงแต่ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับวงในโอ้โหดูจังหวะเอาซ้ายโอ้ยแต่ละดอกตอนนี้นี่ทำท่าจะโชว์หรือเปล่าครับเพชรดำ
โอ้โหวางแผนมาแบบนี้ครับสร้างความอึดอัดให้พลอยวิทยาไม่น้อยเลยครับ แต่พลอยวิทยาเองก็เดินครับไม่ละความพยายามเอาแข้งซ้ายยังยกบังไว้ได้นะครับ เนี่ยวงในแทงเข่าซ้ายครับโต้ด้วยเข่าคืนครับเพชรดำสู้เข่าครับเพชรดำโอ้โหแทงซ้ายยัดดอกนี้ครับ
ไม่ใช่ฝีมืออย่างเดียวแล้วนะครับนอกจากซ้ายจัดแล้วมีไล่แขนแทงเนี่ยโอ้โหแต่ละดอกเรียกว่าสถานทั้งตัวไปเหมือนกันนะครับทางด้านของพลอยวิทยา
จะแก้ยังไงล่ะครับแบบนี้ครับโจทย์ใหญ่เหลือเกินตอนนี้ แทงเข่าซ้ายครับโต้คืนด้วยเข่าครับ
นี่แหละครับมาต้องดูครับพลอยวิทยา เหมือนกับแกเปิดเกมยังเดินช้าไปนิดนึงครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องเบียดให้ติดเดินให้เร็ว มาต้องเร่งเกมอีกนิดนึงครับพลอยวิทยา โอ้
เอาเลยครับซ้ายนี่ตะโกนซ้ายก็เลยครับซ้ายซ้ายอย่างเดียวนะครับทางด้านของเพชรดำแต่ดูว่าทางด้านของพลอยวิทยานี่โดนเข้าไปเยอะๆโดนเตะโดนแทงเข้าไปนี่ดูว่าจะยุบจะอ่อนแรงนะครับแต่ว่าพยายามจะเดินแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ต่อเนื่องไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าที่ควรครับ
ปวดหัวเลยครับแบบนี้ครับทีมงานน้ำเงินนี่เริ่มคุยกันแล้วครับเดี๋ยวมีการแก้เกมแน่ครับเพราะยังเหลืออีกหนึ่งยกนะครับช่วงปลายยกที่4ครับแข้งซ้ายปลายครับเอาหมัดขวาจิ้มตรงมาครับของพลอยวิทยาเดินเข้าไปโอ้มีศอกดักสับด้วยครับอ้าวศอกมาก็ต่อยคืนครับแข้งซ้ายครับโอ้โหพาดก้านคอเลยครับแม่ไปค้างอยู่ตรงนั้นหมดยกที่
ยกที่ 4
ดูวิธีการแก้เกมยกที่5ครับขึ้นมาของพลอยวิทยาครับว่าจะเอาแบบไหนครับเดินเข้าไปเจอถีบสกัดครับหมัดซ้ายหมัดขวาแทงเข่าขวาครับ ต้องมีจุดเปลี่ยนเกมต้องมีปาฏิหาริย์ครับศอกซ้ายสั้นๆครับ
ต้องมีหมัดมีศอกแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของพลอยวิทยาโอ้โหจะดูแข้งซ้ายโอ้โหจัดจ้านจริงๆนะครับเรียกว่าเรี่ยวแรงไม่มีตกวันนี้ดูว่ามาแข็งแรงด้วยนะครับทางด้านของเพชรดำ
โอ้โหมาจุดเปลี่ยนมันน่าจะอยู่ที่เพชรดำแล้วครับเพชรดำเขาโอ้โหวันนี้ต้องยอมรับครับแก้เกมมาดีโอ้โหเน้นแข้งซ้ายแล้วมันเข้าไปที่แขนข้อแขนที่แข็งแรงแข็งแกร่งของพลอยวิทยาเลยครับมาพอแขนขวาโดนแข้งซ้ายไปเยอะๆมันล้าครับโอ้ตอนนี้ มาจะคว้าจะเกาะในตีมันทำให้ไม่สะดวกไม่ถนัดครับตอนนี้ต้องหาอาวุธเสริมแล้วนะครับคุณเอก
นี่แหละครับอาวุธเสริมที่ว่าพยายามต่อยหมัดครับหมัดซ้ายหมัดขวาพลอยวิทยาครับ ทำเป้าด้วยหมัดซ้ายแล้วก็หมัดขวาหลังครับแต่ว่าเจอแข้งของ เพชรดำครับมีแข้งมีเหลี่ยมมีถีบติดเบรกเอาไว้ครับโอ้จุกจิกครับ
ก็พยายามฮึดเต็มที่แล้วนะครับทางด้านของพลอยวิทยาเรียกว่าสู้อย่างเต็มที่แพ้ชนะไม่รู้นะครับสู้ให้สมศักดิ์ศรีนะครับเรียกว่าถึงจะปลายยก5ก็ยังเดินเบียดเดินต่อยอยู่ไม่มียอมง่ายๆไม่มีท้อครับ
ว่ากันถึงโปรแกรมนัดดีของสัปดาห์หน้านะครับวันพฤหัสบดีศึกเพชรยินดีนะครับคู่รองครับแวววาวอพลังพรมเจอแวววาวอวังพรมนะครับเจอกับมาลัยเงินสมหวังไก่ย่าง
โอ้โหซีด
โอ้โหซีดเลยครับแล้วคู่เอกยอดมวยอีกคนหนึ่งครับปืนกลต่อสุรัตน์เจอกับเพชรไทยแลนด์
<laughs> เอาแตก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 
อ้าว เพชรดำอ้าวตอนนี้ฮือฮาแล้วอ้าวตอนนี้พี่อาลี
เอาละครับนี่แหละครับบอกว่าไม่มีท้อนะครับต้องพยายามเดินเบียดแล้วก็สับศอกเข้าไปนี่มันเป็นช่วงปลายยกนะครับถ้าว่าต้นยกหรือยกที่4นี่เป็นเรื่องเลยนะครับแตกพอสมควรแล้วครับ
โอ้โหโอ้โหมาเสียโฉมนิดหน่อยเลยคุณเอกโอ้โห
โอ้โห
เอาเวลายังมีอย่าเพิ่งโอ้ตอนนี้ต้องป้องกันตัวดีๆครับเพชรดำ
โอ้กองเชียร์เพชรดำครับตอนนี้ครับน่าจะลุกขึ้นมายืนอีกครั้งครับนั่งไม่ติดที่ครับเอาแล้วกรรมการชี้เลยครับ ให้แพทย์สนามดูครับนายแพทย์จิรศักดิ์บุภาชาติครับว่ายังไงครับ ว่าจังไดครับ ชกต่อได้
เอาละครับโอ้โหช้าไปหน่อยนะครับหมดยกพอดีครับ
นี่ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นปลายยก4นี่โอ้โหชุลมุนแน่ครับ แต่นี่เป็นยกที่5นะครับเกือบไปเหมือนกันครับเพชรดำครับเส้นด้วยเลือดครับ ไฟนี้ ไม่มีปัญหาด้วยประการ